คำเตือนเกมนี้อย่างเถื่อนยิงตัวกระจายกลายเป็นชิ้นโหดจัดสลัดผักสุดๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ karosPPM Channel นะครับเกมที่เรามาอยู่ในวันนี้ก็คือ Trebang นะครับผมคล้ายๆกับ Doom Eternal แต่เป็นเวอร์ชั่นคนซึ่งภาพเร็วและก็เถื่อนมากนี่คือตัวอย่างฮะ ไหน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 อีกตรงไหน โอ้ เอาแล้วก็ท้ายคลิปมีเกมนี้ด้วยฮะ โอเค เอ๊ะ แทบไม่ได้พูดเลยนะเกมนี้มีแต่เสียงเพลงแต่บอกตามตรงฮะแทบไม่มีจังหวะให้พูดเลยฉะนั้นก็ใครมองภาพไม่ทันก็ระวังอ้วกด้วยแล้วกันนะครับผม เอาล่ะลุย เทรพังกำลังสอง โดยบริษัทเทรพังสตูดิโอ โอ้ เป็นเสียงหักคอที่เละมาก หายตัวได้ด้วย เออ โชคร้ายเหลือเกินที่หูมันไม่ค่อยดี อันนี้ผมใช่ปะ ขอบใจมากสหายยิงไอ้จอทีวีเปรตนั่นให้หน่อย เพราะกูตากำลังจะแตกพอดีเลยสว่างเป็นบ้าเลย เอาล่ะ มา เออกุญแจมืออีกแล้ว ว่าแล้ววันนี้ต้องมาถึงฮะ วันที่มันค้นหาความสามารถของผมเจอ
Security is not responding. We're moving to investigate.
เออจะเข้ามาตามหาก็เชิญเพื่อนเองผมไม่อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ว่าใครก็ตามที่ยิงไอ้นี่ฮะยิงมันไม่สนิท ยิงมันไม่ตาย โอ้เวรกรรมขนาดซากและวิญญาณเกมนี้แบบ
Elements. Execute Operation
เสียงดัง
immediately.
เอ่อ Operation Bright Star คืออะไร กด E เหมือนว่าจะกลายเป็นโครก โอ้โอ้ อ๋อ น่าจะระบบหน่วยรักษาความปลอดภัยไปเช็ค
One zero six has escaped.
อืม <laughs> พวกงัวมึงไม่รู้หรอกว่ากูอยู่ตรงนี้ ถ้ารีบให้น้อยลงและใช้สมองให้มากขึ้นป่านนี้พวกเองก็คงไม่พำนักโทษหนีหายหรอก Hide in the darkness โอเค โอ้โหเสียงดังเสียงดังเสียงดัง เอาละ ไอ้พวกเลวรอให้กูหยิบอาวุธได้ก่อนเถอะนะ รอแป๊บหนึ่งกูเห็น trailer เกมนี่แหละกูรู้แล้วว่ากูทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเถอะ โอเคไปรีบไปฮะไปหาอาวุธ ถ้าเกิดไอ้นั่นช่วยยิงไอ้กุญแจมือนี่ออกจะดีมากเลย หรือว่าอาจจะเป็นเพราะมันรู้ว่ากุญแจมือนี่มันหนาเกินไปยิงไม่ได้โอ้โอ้โอ้ศัตรู โอเค ปลอดภัยแล้ว โอ้ลิฟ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  ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยทหารเยอะเยอะ โอ้ โอ้ ฟังจากเสียงไอ้พวกนั้นแตกแล้วฮะถ้าเกิดเพื่อนผมไม่ใช่ซูเปอร์แมนก็น่าจะมีตัวอะไรสักอย่างหลุดออกมาได้อะ โอเค เปิดประตู โอ้ my god เยินเละเทะขาแขนอยู่คนละทิศ
Security station, do you have eyes on one oh six? Security station, respond.
แน
What, what the fuck?
่
All units be advised, security station is not responding.
อ่า นั่นแหละระบบรักษาความปลอดภัยเองเจ๋งหมดแล้วเพื่อนแตกตายหมดแล้วฝีมือโอ้ โอ้นั่นบุฟเฟ่เด็กมหาลัยทั้งมือเลยนั่นน่ะอ่า ตับไตไส้พุงปอดและหัวใจ ม้ามและเครื่องในครบเลย เออ แปลว่า
This is Echo two. We lost contact with one oh six, but they couldn't have gone far.
ใครก็ตามที่ทำซากนั่นฮะ
Stay sharp.
มึงไม่เก็บงานเลยอุบาทมาก เออ left con left alternate เพื่อคานโอเคโอ้ ศพนี้ก็ยังตายไม่สนิทฮะดีดสักไกลเชีย เอาละก็เดี๋ยวผมจะใช้เมาส์ช้านิดนึงนะครับผมเพราะเดี๋ยวทุกคนจะได้ไม่เอ่อเมาภาพ
Control, this is Foxtrot Actual. We're checking the maintenance tunnel now.
โอ้กำลังจะมาเช็คตรงนี้ด้วย <coughs> อึ๊บ โอ้ ไอ้เช็ดเช็ด กูโคตรเก่งเลยอะ โอ้ตัวละครเราทำไมมันเถื่อนแท้ โอ้เอ่อขออนุญาตฮะผมอยากจะลองเช็คอะไรนิดนึง โอ้รอยยิงสมจริงซะด้วย อาจจะไม่สมจริงสักหน่อยเพราะว่าแผลมันระเบิดเลยเพราะปืนมันแรงไปนิดนึงแต่ก็เอาเฮ้ยเมื่อกี้ โอเคนึกว่ายังไม่ตาย เอาล่ะไป โอ้เมื่อกี้มันมือมากเลยขออีกได้ไหมขออีกได้ไหม โอเคกด E ล่องหน โอ้ล่องหนได้จริงด้วย นี่กระโดดถีบ กด F ครับ enemy โอ้โหจับตัวประกันได้ด้วย โยนมันได้เปล่า เมื่อกี้ทำอะไรลงไปไม่รู้ตัวด้วยซ้ำถ้า skill ตัวเรามันไม่โกงขนาดเป็น slow motion คงแตกไปแล้ว โอ้แต่สะใจมากเลย
Lost signal with Foxtrot team. Last position maintenance tunnel. Control, this is Echo. We're investigating Foxtrot's last known position.
เออไม่ต้องตามหาเพื่อนเองหรอกเพื่อนเพื่อนเองไม่เหลือแล้วเพราะรอบนี้กูได้ลูกซองแล้ว ลูกซองชุดเกราะแล้วอย่าบอกว่านี่ปืนคู่เนี่ยเปลี่ยนปืนได้ปะ โอเคไหนมีใครที่ไหนต้องการอันนี้กูอีกฮะ โอ้โห แค่สไลด์ใส่ก็บินละ โอ้ โหไม่อยากเป็นไอ้พวกนี้จัดๆเลยเออ เองโชคร้ายกันเหลือเกินที่เป็นศัตรูกูนะเพื่อนประทานโทษด้วยแล้วกันที่ไปเหลือซากให้ที่บ้านเห็น อี สไลด์ กระแทกจับยิงสิมันกล้ายิงยิงสิ เออเอานี่ไป โอ้โห ผมอยากมี moment เท่ๆแบบใน trailer นะแต่ว่าความสามารถผมยังไม่ถึงฮะเดี๋ยวจะอ้วกแตกซะก่อน ภาพเร็วเกินไปฮะ ประตูเปิด เอาล่ะขอ action action เนาะสักทิศนิดหนึ่งรอบนี้ โอ้ เออ มานี่ ยิงสิยิงสิ <laughs> เอาไอ้หน้าโง่ของเองไปเพื่อน <laughs> งงละสิว่าทำไมกูเคลื่อนที่ได้เร็วขนาดนั้น Magics เฮ้ย กล้ายิงเหรอฮะเอียดตายเด็ดมีใครอีกเป้าฮะใครจะเอาอีกเป้า ไปนะเพื่อนโอ้ กูนึกว่าจะโยนทิ้งเออตัวละครผมมันทำกำลังด้วยอะไรวะเนี่ย กูคิดว่ากูกลายเป็นซูเปอร์แมนที่แบบ เบื่อกับการใช้หมัดยิงต่อยศัตรูแล้ว อืมเหมือนมีศัตรูอีกฝั่งตรงข้ามสไลด์โอเคไม่ได้ ไปนะฮะรอบนี้ผมจะลองเล่นเร็วสักแป๊บหนึ่งอาจจะมึนนิดนึงนะฮะ โผล่มาดิ ฮึบ yes เย้ โคตรดุเลยอะ ฮึบ ทีมจับตัวประกันกดระเบิดแล้วกระโดดหนี โอ้พี่มันความรู้สึกนี้นี่เอง yes อุ๊ยอันนี้ยิงได้ด้วยผมน่าจะยิงเส่งเป็ดเลยกูเมื่อกี้ โอ้ผมต้องลองมองหาถังแดงไม่ก็ถังพวกที่มันระเบิดได้ละ เผื่อมีโมเมนต์หลอกกว่าเมื่อกี้อีก สไลด์ อึ๊บ คิดว่าทำอะไรกูได้อย่างนั้นเหรอฮะ สไลด์หยิบเอาระเบิดไป <laughs> เออไม่น่าใจร้อนเลย เดี๋ยวนี่นี่นี่ขออีกรอบรอบที่แปดแล้วเนี่ยผมน่าจะตัดออกเยอะอยู่ฮะแต่นี่ขออีกรอบรอบที่แปดแล้วทุกคนสังเกตได้เลยว่านี่เช้าแล้วเอาละ อีกภารกิจฮะผมไม่รู้ว่าผมเล่นเกมนี้มากี่ชั่วโมงแล้วครับผมแต่มีอย่างหนึ่งบอกผมว่าผมต้องเล่นต่อไปฮะถึงแม้มันจะเช้าแล้วก็เหอะ โอเค มาเมื่อกี้กูเล่นก่อนหน้านี้มาเยอะมากเพื่อนฉะนั้นรอบนี้ไม่น่าจะมีปัญหาหรอก ระดับยังเป็น very hard เหมือนเดิมนะครับผม อืม แต่ศัตรูน่าจะให้ง่ายกว่าห้องเมื่อกี้นิดนึง แต่ประเด็นก็คือมันไม่ drop ชุดก่อนเลยอะสิ อยู่ไหนกันหมดวะเนี่ยอ๋อทางนู้น โอ้โหทุกทิศทุกทางขอตัวประกันสักตัวเถอะนะขาขา แม่มตายก่อนอีกแล้วบอบบางเหลือเกิน งดงาม เล็กปะเล็กปะ มวนมามีเท่าไหร่เข้ามาหมดโอ้ลูกนี้เล่นภารกิจนี้ตั้งแต่แรกแล้วดีกว่า อู้ เอาลูกกันเอาลูกซองมาลูกซองมีมีปะไม่มีอีกอ๋อเวรกรรมคนนี้พกปืนห่วยเป็นบ้าเลย ลูกซองไหม นบ ไหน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 อีกตรงไหน โอ้ โห เออผมไม่อยากเป็นไอ้พวกนี้จริงๆถ้าเกิดต้องมาสู้กับคนที่แม่ง มีพลังเหนือมนุษย์แม่งมีพลังล่องหนอีกนี่มันแดดแบทแมนเดอะแฟลชในตัวเดียวกัน แบทแมนซูเปอร์แมนแล้วก็เดอะแฟต โอ้ ขอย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 เอาล่ะขอซื้อปืนแป๊บหนึ่ง สเปรย์ shotgun ได้ละมา perfect yes อ๋อข้างหลัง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 ตัวนี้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  มาไงกันเยอะแยะวะเนี่ยฮะกูยังไม่ทันได้แฮกเกมเลยแป๊บหนึ่งนะโอเคตู้นี้ โอเคมา อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน ซื่อบื้องัวแค่นี้มองไม่เห็นล้มกันละเนละนาดอืม อืม ใครสนใจภารกิจกัน ยิงเอามันก็พอละเกมนี้โอ้โหโคตรหนุกเลยโอ้ ไหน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 กูเห็นแขก เหลือเก้าตัวเองแล้วเนี่ยไปไหนหมดไอ้ใหญ่ใหญ่ย่ามเสียตังค์อีกแล้วสินะกู อุ๊ เนียนเนียนกันสุนลูกซองพอดีเลยกำลังหาเลยสหายแต่งกิ้ว อ๋อนี่พวกมันมาอีกแล้วฮะ ไหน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  อยู่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย มันอยู่ไหนกันนะ เหลือตั้งแปดคน มันหาผมไม่เจอแน่เลย อืมยิงเล่น ลูกซองไปเก็บเสียงอีกทีนี้กู ไปหามันเองแล้วกันถ้าเกิดมันไม่มาหา นั่นไงเจอแล้ว ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วฮะต้องสลับปืนละ กระสุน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  อู้เยอะ มีเป้ามีกระสุนให้กูเป้าถ้าไม่มีเอาเพื่อนเองไป โอ้กระสุนไม่เหลือเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะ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 ต้องสโลว์ละ กระสุนอ้าไม่มี โอ้โหแต่โคตรมันเลยอะ อย่างมันเลย โอ้ อะไร พอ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 เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เลิกเดี๋ยวคลิปไม่ได้ตัด ต้องไปเกมแล้วฮะโอ้ เอาล่ะนี่ก็คือทั้งหมดของเกมมันชื่ออะไรวะแป๊บหนึ่งนะลืมชื่อเกมเลย Trebang กำลังสองมันมีภาคหนึ่งด้วยเหรอเนี่ยทำไมไม่รู้มาก่อนเลยอูแต่โคตรหนุกเลย <laughs> โอเคไปไปเกมต่อไปแล้วกันครับผม Angry Food ฮะเอ่อเอาล่ะผมเปลี่ยนใจฮะจาก Angry Food เอาเป็นอันนี้ละกัน Metal Hellsinger ฮะเพราะเมื่อกี้อะดรีนาลีนผมยังพุ่งไม่หยุดอยู่เลย <laughs> Angry Food ผมเคยเล่นไปละฉะนั้นมาเอาอันใหม่ดีกว่าที่มัน metal กว่าเดิมอีก เอ๊ะถึงแม้กูจะไม่ชอบขี้หน้าเองก็เหอะเพื่อน แต่เกมเองน่าสนใจฉะนั้นจะมาลอง demo ฟรีแล้วกันเกมที่สองครับผม Metal Hellsinger ฮะ ก็เป็นเกมที่เราจะต้องแบบยิงปีศาจ ไปตามจังหวะเพลงฮะนะฮะไม่เคยได้ยินมาก่อนสิท่า โอเค สไตล์เจีย
I remember this place like it was yesterday. Wish I didn't.
อืม นรกสินะ แต่ที่ไหนก็ได้เพื่อนขอแค่มีตัวอะไรก็ตามให้กูฆ่า
Here Cambion starts the murder parade.
นี่คืออะไร ใจเย็นเพื่อน <laughs> เพลงโคตรมันเลย อัน skill ตรงกลางคืออะไร ศัตรูอยู่ไหน กูต้องการศัตรู โอเค เอ๊ะ แทบไม่ได้พูดอะไรนะเกมนี้มีแต่เสียงเพลง เอาเอาเพลงลงนิดนึงเพราะว่าผมไม่ได้พูดเลย เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะไม่กลายเป็น Let's Play ฮะมันกลายเป็นทุกคนมานั่งฟังเพลงโง่ๆโอเคเกมนี้เล่นมันมากเลยเนี่ยแต่ถ้าเกิดให้มาทำเป็น แบบ
Imagine it, maybe.
คอนเทนต์ ไม่น่าจะ work โอ้ยังเหลืออีกเหลือกูฆ่าอีกเพียบเลยปีศาจเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ตัวใหม่ว่ะ อันตี้ ดำคืออะไรโอ้แตก stack อยู่ที่แปดไม่เพลินเลยอ่ะ ขอกลับไปสิบหกคืนได้ไหม ใช้หัวกะโหลกทำให้ stack เพิ่มง่ายสุดละทุกคน คำนับกูเออแล้วก็แตกเพื่อนกู ดาบแล้วกัน ใครมองถ้าภาพไม่ทันผมต้องขอประทานโทษด้วย ผมผมก็จับจังหวะไม่ทันเหมือนกันทั้งเพลงทั้งภาพทั้งต้องเลงอีกต่างหากสมองแบบทำงานสามทางอีหอยหลอด โอ้โห ก็ ขอประทานโทษด้วยฮะที่ไม่ค่อยได้พูดครับผม เกมเกมเกมจังหวะพูดน้อยเหลือเกินฮะเพลงมันแบบ intense มากและสัญชาตญาณบอกก็คืออย่าพูดทับเพลง เออ boss fight ที่น่าสภาพอย่างเงี้ยแต่ว่าไปทำไมนรกมันหน้าตามีเสาไฟฟ้าด้วย
You defy me a second time, unknown. That is unwise, and it will be your undoing.
เอ้ยเป็นอะไรก็จัดมาเลยเป็นแค่หัวกระดูกคือโง่ๆคิดว่าทำอะไรกูได้กันเหรอ โอ้จังหวะเร็วขึ้นนะเนี่ย
Look not for ways to injure me. I will shape
โอ้โหเจ็บ เฮ้ย คิดว่าทำกูขนาดนั้นรอดไม่ได้ได้ไง
Rise, condemned souls!
โอ้โหจังหวะเร็วแล้วแบบกดกด skill ยากมากเลย แต่ดาบง่าย ดาบจังหวะมันช้า อีนั่นอยู่ไหนละ มานี่ไม่ฟันง่ายๆทำไม เฮ้ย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 อะเอ้ยเอ้ยโอ้โอ้เจ็บ โอ้อย่าเพิ่งรีบตายคุณผู้หญิง กำลังมันเลย
Behold the face of infernal justice!
เอ่อ Infernal Justice เอ่อในนรกมี Justice ด้วยเหรอ เพิ่งรู้เนี่ย
Burn, damned soul!
<laughs> ชอบจังหวะเมื่อกี้ชิบเป้งเลย
My foes cannot be turned!
อย่าเพิ่งรีบตายนะคุณผู้หญิงพลิส
I alone control infernal destiny!
โอ้โอ้โอ้ โอ้ กูกูจะหลบ skill ยังไงสมาธิใช้ทั้งเล็งใช้ทั้ง reload ใช้ทั้งยิงเจ็ดแค่ สมองใช้สามทางไม่มีเนื้อที่เหลือให้พูดเลยแม่เอ้ย เกมนี้ เกมนี้ไม่เหมาะกับยูทูบเบอร์หรือสตรีมเมอร์ที่จะแบบเอามาเป็น วิดีโออย่างแรงเลยแต่โคตรมันเลย แรงหนึ่งแสนกว่าเออกูยอมสมองกู run ได้แค่สองเลนอีหอยหลอด โอ้แต่โคตรมันเลยฮะ Metal Hellsinger ครับผมเกมนี้ครับถ้าเกิดใครสนใจก็ กดรอกด wishlist รอไว้ได้เลยนะครับผมคือ ตอนนี้มันเปิดให้ demo เล่นฟรีอยู่ก็คืออันนี้ที่ผมเล่นแหละฮะรวมถึงเกมแรกด้วย trebang กำลังสองนั่นแหละครับผมมันทั้งคู่ฮะไปกด wishlist ไว้ถ้าใครสนใจนะครับผมตอนนี้ยังเปิด demo เล่นฟรีทั้งคู่เฉพาะตอนนี้นะซึ่งทั้งสองเกมเป็นเกมในคอมครับผมถ้าเกิดใครอยากลองก็เชิญครับสำหรับตอนนี้ผมต้องขอตัวมานั่งตัดคลิปนี้ได้แล้วฮะเพราะว่าทุกคนน่าจะสังเกตจากแสงพระอาทิตย์ได้แล้วฮะเพราะว่า นอนไม่หลับแล้วตอนเนี้ยอะดรีนาลีนเต็มตัวเลยจากไอเกม Trebang เมื่อกี้ครับผมเกมนี้ก็มันใช้ได้อยู่ฮะโอ้โหพูดน้อยมากพูดน้อยจัดๆเลยคลิปนี้ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับผมเอ่อเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะผมขอตัว รีบตัดคลิปนี้เสร็จแล้วก็รีบนอนแล้วครับผมก่อนที่อะดรีนาลีนจะเริ่มหมดแล้วก็ง่วงฮะบ๊ายบายครับผม